สิ้นสุดการรอคอยของแฟนคลับหวังอี้ป๋อ จากการเลื่อนฉายในปี 2022 ของหนังฟอร์มยักษ์ ที่ชูความเสียสละของนักบินทดสอบแห่งกองทัพอากาศจีน Born to Fly เมื่อได้ฤกษ์งามยามดี มีหรือที่จะทำให้แฟนคลับต้องผิดหวัง บอกเลย งานนี้มีการสลัดคราบนักร้องนักเต้น ไปสวมวิญญาณนักบินอย่างองอาจ เข้มข้น แต่ยังเจือรสหวาน และยังทำให้เราเข้าใจถึงเจตนาในการสร้างหนังนักบินในเรื่องนี้ด้วย นักบินยอดเยี่ยมระดับ 3 หมวกทองคำเหลยอี้นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ ได้ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น และถูกเลือกให้เป็นผู้ทดสอบเครื่องบินขับไล่ สมรรถนะสูง ภายใต้การนำของกัปตันจางถิงนำแสดงโดยหูจิ้น เขาและนักบินทดสอบ ผู้ร่วมทีมต้องฝึกฝนและเตรียมความพร้อมอย่างหนัก ต้องทดสอบขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อเป็นผู้เสียสละก่อนที่จะปล่อยเครื่องบินรบรุ่นล่าสุด และล้ำสมัยที่สุดแต่ละลำออกสู่สนามรบจริง ถ้าจะบอกว่า Born to Fly เป็นหนังชาตินิยมก็ใช่เลย ไม่ผิดไปจากนั้น ตัวหนังยังคงชูความรัก ความเสียสละเพื่อชาติ และประชาชนอย่างเต็มเหนี่ยว แต่ไม่มีใครเลยสักคนที่เป็นฮีโร่หนึ่งเดียว ทุกคนเป็นมนุษย์ที่กว่าจะเก่งมาถึงขนาดนี้ได้ ก็ต้องผ่านการฝึกฝนที่สาหัส และต่อให้เก่งกาจชาติขุนพลขนาดไหน เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันจนถึงคราวจะต้องตาย ก็ต้องตายจริง อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งต้องได้เจอ ยิ่งถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องเกียรติยศหน่วยรบพิเศษ หรือ Glory of Special Force เมื่อปี 2022 หรือกองกำลังประจันบาน Act Troop ในปี 2021 ก็จะเคยชินกับบรรยากาศตื้นตันเหล่านั้น ที่หนังจะใส่มาให้ได้สัมผัสกันตลอดทั้งเรื่อง ติดตามชมกันได้นะครับกับ Born to Fly ปฏิบัติการเจ้าเวหา